ขอ ขอกราบสวัสดีพี่น้องชาวอีสานทุกคนครับ
ใกล้ๆเอาใกล้ๆเอานี่ตรงนี้พอ
ผมเดาสุ่มหมดนะครับว่ามันต้องมีคนบ้านผมอยู่นี่ล่ะ ผู้ใดเคยอยู่อีสานบ้านผมนะครับยกมือขึ้นดู เดี๋ยวนี้กลายมาเป็นคนเหนือแล้วเนาะ ผมขออนุญาตแนะนำตัวครับ ผมชื่อนาย adisorn piengkes เคยเป็นผู้แทนราษฎร อยู่ที่จังหวัดขอนแก่นเป็นรัฐมนตรี แต่เที่ยวนี้ไม่ได้เป็นสสครับ ทั้งๆที่ผมลงสมัคร เป็นสสในนามของบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย ไม่ได้สักคนครับ เฉลิมอยู่บำรุงซึ่งจะปราศัยหลังถัดจากท่านประธานสภาก็ไม่ได้เป็น สุดารัตน์ก็ไม่ได้เป็น ใครๆก็ไม่ได้เป็น เหตุที่ไม่ได้เป็นเพราะว่าพรรคเพื่อไทยได้คะแนนมากเกินไปครับ แปลกเหมือนกันประเทศนี้ คนที่ได้คะแนนเยอะไม่ต้องได้เป็นผู้แทน เอาคนที่ได้คะแนนขอรอแคแลมาเป็นครับ บ้านเมืองมันถึงหัวมงกุฎท้ายมังกรลุ่มลุ่มดอนดอนมาตลอด ผม อยู่ที่พรรคไทยรักไทย อยู่กับท่านทักษิณชินวัตร ท่านทักษิณชินวัตร เป็นคนที่ก่อตั้ง พรรคการเมืองให้พี่น้องศรัทธา ไปชักชวนผมให้มาอยู่ที่ไทยรักไทย บอกว่าจะทำ สามสิบบาทรักษาทุกโรค กองทุนหมู่บ้าน ตอนแรกผมก็ไม่อยากเชื่อ ถ้ารักษาสามสิบบาทเนี่ยโรงพยาบาลเจ๊งแน่ ท่านบอกว่าทำได้อดิศรก็เอางบประมาณมาทำ จนในที่สุดผมก็มาอยู่กับทักษิณ เดี๋ยวนี้ผมปราศัยผมไลฟ์สดไปให้ทักษิณดูนะครับปรบมือให้ทักษิณหน่อยนะครับ เทคโนโลยีมันถึงกัน เขาบอกอย่าไปพูดถึงทักษิณบ่อยเพราะทหารไม่ชอบ ผมก็ตอบว่ากูก็ไม่ชอบมึงเหมือนกันทหาร เหมือนกัน ผมไม่ได้ว่าทหารทั้งหมดแต่ผมขอประณามคนที่ทำรัฐประหารโดยใช้เครื่องแบบทหาร ยึดอำนาจทักษิณทำไม ยึดอำนาจยิ่งลักษณ์ชินวัตรทำไมโว้ย คนที่ยึดอำนาจก็เป็นผบทบเก่า คุกเข่ากระซิบข้างหูนายค่ะนายครับผมไม่ปฏิวัติแล้วแมวตัวไหนมันทำล่ะไม่ต้องถึงหมาหรอก ที่ผมเล่าเหตุการณ์ตรงนี้คือเหตุการณ์รัฐประหาร เป็นเผด็จการมา ทำให้ประชาธิปไตยสะดุดหยุดอยู่ ยึดอำนาจยิ่งลักษณ์ท่านรู้บอกว่า ขออยู่ขอเวลาอยู่ไม่นาน บนนั่นแมวที่เจ็ดปีหรอก ท่านทั้งหลายครับ ปกครองบ้านเมืองมาเป็นเผด็จการ ยึดอำนาจปกติ ทั่วไปจะไม่ยึดท้องถิ่นนะครับ เที่ยวนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาทำรัฐประหารเนี่ยผมต้องพูด มีผลกระทบต่อท้องถิ่นของท่าน ให้อบจ เทศบาลหรืออบตเป็นอยู่แล้วให้เป็นต่อครับ บางคนเป็นเจ็ดปีแปดปีเก้าปี โดยอำนาจของเผด็จการไม่มีการเลือกตั้งสักครั้ง พี่น้องที่เคารพครับปรบมือต้อนรับร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมอยู่บำรุง ท่านที่เคารพครับ ท่านเดินแข็งแรงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งครับร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมอยู่บำรุง อันนี้ของแท้นะครับไม่ใช่ของเทียม พี่น้องครับหลังจากผมปราศัยแล้ว ท่านประธานยงยุติยไพรัตน์และต่อจากนั้นก็จะเป็นร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง ผมมาหาพี่น้องเชียงราย ผมกำลังพูดว่าอำนาจท้องถิ่นนี่ประยุทธ์จันทร์โอชายึดไป โดยไม่ปล่อยเหมือนลาหูอมจันทร์เหมือนกบกินเดือนครับ อยู่มา ปกครองบ้านเมืองจะให้เลือกตั้งทั่วไปก็โกหกหลายครั้ง เลือกตั้งท้องถิ่นนี่กว่าจะ กว่าจะได้เลือกนี่นะครับใช้เวลานานเหลือเกิน คุณยึดอำนาจท้องถิ่นไปโดยไม่ให้พี่น้องประชาชนเลือกตั้งท้องถิ่นทำให้การพัฒนาท้องถิ่นถูก วงการทหาร วงการข้าราชการมายึดอำนาจท่านไป คราวนี้เป็นโอกาสที่ดีของท่านทั้งหลาย พรรคเพื่อไทย เราเห็นว่าการปกครองส่วนท้องถิ่น คือการกระจายอำนาจมาให้แก่พี่น้อง เป็นหลักการหัวใจของระบอบประชาธิปไตย ถ้าท้องถิ่นเจริญประเทศชาติก็เจริญ พรรคการเมืองที่ดีต้องดูแลทั้งระดับชาติและระดับท้องถิ่นประสานงานกัน เราถึงตัดสินใจส่งผู้สมัครรับเลือกตั้ง คือคุณวิสารดีเตชะธีรวัฒน์มาลงในนามของพรรคเพื่อไทยพร้อมทั้งสอบจทั้งหมดที่ยืนอยู่ข้างหลังนี้ครับ เราเห็นว่างานระดับชาติกับงานระดับท้องถิ่นมันเชื่อมต้องเชื่อมกัน บริหารงานแบบโดดเดี่ยวไม่ได้ เชียงรายต้องพึ่งเชียงใหม่เชียงใหม่ต้องพึ่งกรุงเทพมหานครต้องดูแลที่กระทรวงมหาดไทยเชื่อมเชื่อมกัน ประเทศที่เจริญแล้วก็เช่นเดียวกันครับ ประเทศสหรัฐอเมริกา เพิ่งเลือกตั้งประธานาธิบดีไปได้โจไบเดน มาเป็นประธานาธิบดี ในแต่ละมลรัฐเขาก็จะมีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการถ้าแปลความเป็นไทยคือผู้ว่าราชการมลรัฐเหมือนกัน แต่ละมลรัฐที่มาเป็นผู้ว่า ของอเมริกา ล้วนสังกัดพรรคการเมืองใหญ่ไม่รีพับลิกันก็พรรคเดโมแครตครับ ไม่เดโมแครตชนะที่แคลิฟอร์เนีย ก็รีพับลิกันชนะอยู่เท็กซัส ไม่เท็กซัสก็นิวยอร์กหรือฮาวายมาจากพรรคการเมืองทั้งนั้น คนผู้ใดบอกว่าพรรคการเมืองมายุ่งกับท้องถิ่นคนผู้นั้นไม่เข้าใจระบอบประชาธิปไตยครับ วิสารดีทำอะไร ท่านต้องมีเจ้าภาพเอาผิด วิสารดีทำดีเราสนับสนุนเราได้ชื่อเสียง ท่านตรวจสอบวิสารดีได้เพราะท่านมีพรรคเพื่อไทย เพื่อวิสารดีทำดียกย่องเพื่อไทยถ้าทำไม่ดีเราก็ฟ้องพรรคเพื่อไทยให้ปรับปรุงตัวนี่คือการ ตรวจสอบและอภิปราย นายกองค์การในนามของพรรคการเมือง พรรคการเมืองต้องเข้มแข็งครับ ทหารเขาอยากให้พรรคการเมืองอ่อนแอ สมัยก่อนเลือกคนที่ท่านรักเลือกพรรคที่ท่านชอบถ้าจะให้รอบคอบต้องเลือกทั้งคนและพรรคไปพร้อมๆกันใช่ไหมครับ พรรคการเมืองเข้มแข็ง ท้องถิ่นเข้มแข็งแก้ไขปัญหายาเสพติดได้ ผมดีใจที่อำเภอพานไม่มียาบ้าครับ ถามไปถามมาเอาไปขายอำเภอเมืองหมดแล้ว พี่น้องครับ ยกตัวอย่างปัญหาเรื่องยาเสพติด ต้องเชื่อมทั้งรัฐบาลกลางและรัฐบาลท้องถิ่นคือผู้ว่าต้องเชื่อมที่มีประสบการณ์คือพรรคการเมืองที่เรียกชื่อว่าไทยรักไทย เราจะแก้ปัญหายาเสพติดโดยให้พรรคการเมืองกระทรวงตำรวจที่เราดูแลแล้วประสานงานกับพรรค กับผู้สมัครที่ที่เชียงราย การท่องเที่ยวก็เช่นเดียวกันครับ จะปล่อยให้เชียงรายทำโดดๆเดียวๆไม่ได้ต้องเชื่อมแผน กับ ส่วนกลางของพรรค ต้องเชื่อมกับบุคคลทั่วโลก วิสารดีเขาบอกอยากให้เชียงรายเป็น จังหวัดที่มีการท่องเที่ยวโลก เดี๋ยวนี้ผู้จัดการที่ทำการท่องเที่ยวโลกชื่ออะไรครับ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อทหารไม่ชอบทักษิณชินวัตรครับ ทักษิณชินวัตรเป็นนักท่องเที่ยวโลกคิดได้อะไรก็จะมาเชื่อมกับวิสารดีใช่ไหมครับ คิดคนเดียวไม่ได้แล้วครับ มันต้องชนะกันเป็นทีม ผมกับวิสารดี เขาเปรียบเสมือนเป็นลูกสาวผม เดี๋ยวนี้ผมอายุไม่มากครับ เท่าไหร่ไม่บอก หกสิบแปดแล้วครับ อยู่อีกสี่สิบปีก็ไปแล้วผม ไม่อยู่นาน สิบปีเล่นน้ำบัวหนาว เศร้าปีเล่นสาวบัวใกล้ สามสิบปีบัวนายสงสาร สี่สิบปียักการเหมือนฟ้าผ่า ห้าสิบปีสาวน้อยด่าบัวเจ็บใจ หกสิบปีไอเหมือนฟานโขก เจ็ดสิบปีมาโหกเต็มตัว แปดสิบปีไข้หัวมันห่อให้ เก้าสิบปีไข้บ่ไข้ก็ตาย ท่านทั้งหลายครับ เราต้องพัฒนาจังหวัดเชียงราย ให้มีความเจริญผมรู้จักวิสารดีเก่ายังไม่จบ เปรียบเสมือนเป็นลูกสาวผมจบจากออสเตรเลียใหม่ๆ ผมก็ดูหน่วยก้านพ่อจะให้ลงสสแทน ผมก็ดูเอ๊ะคนนี้มันเป็นยังไง พอให้ฝึกให้พูดเสร็จเขา ผมมีความมั่นใจว่าคนคนนี้จะต้องเป็นดาวรุ่งของสภา ในที่สุดก็เป็นดาวสภาจริงๆลุงอดิศรดูไม่ผิดครับ อภิปรายครั้งเดียวถูกฟ้องเลยครับวิสารดี มีเรื่องคดีความกับศาลรัฐธรรมนูญเพราะเราเอาความเป็นจริงไปพูดในสภา ผมเลยเห็นว่าโอ้ วิสารดีขนาดนี้มาเห็นพ่อของมันนะครับ คุณวิสารเตชะธีรวัฒน์ขออนุญาตเอ่ยนามเป็นนักต่อสู้ นักต่อสู้ที่เสียสละทุกอย่างเพื่อให้ ประยุทธ์จันทร์โอชาออกไป ไอ้บ้านี่ก็หน้าด้านชิบหาย ทำอะไรไม่ออก ทำอะไรก็ไม่ออก วันนี้สิบสี่พฤศจิกา สามม็อบใหญ่จะไปรวมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยครับมึงอยู่ได้อยู่ไป ผมไม่ใช่ฉวยโอกาสมามาด่าประยุทธ์นะครับแต่ผมก็ตั้งใจพูดจริงๆตั้งใจให้เขารู้ว่าคนเชียงรายที่ฟังการปราศัยเพื่อเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยเขาไม่ชอบคุณเพราะคุณเป็นต้นเหตุแห่งความยากจนของคนจังหวัดเชียงราย คุณวิพัฒนชัยพูดแล้ว